วันอาทิตย์นี้แล้วนะ จะได้ดู The Star Idol กันต่อ 3 วีคที่ผ่านมามีคนผ่านเข้ารอบไปแล้ว 17 คนด้วยกันนะโอ้โหยินดีด้วย
เย้ดีใจกับทุกคนที่เข้ารอบด้วย แต่การแข่งขันยังไม่จบค่ะ
ครับ
แต่รู้มาอย่างนี้คุณผู้ชมแอบเมาเบื้องหลัง
เนี่ย โอ้ยังไง
ทุกวีคทุกสัปดาห์ที่มีการประกวดแข่งขันกันของ
อ๋ออ๋ออ๋อ
The Star Idol The Star รุ่นพี่เนี่ยเขาก็จะดูกันทุกคน
อ๋อ
ส่วนใหญ่เขาจะดูกันแล้วเขาก็จะมาคุยกันในกรุ๊ปไลน์ของเขาว่าอุ๊ยฉันชอบคนนี้อุ๊ยฉันเชียร์คนนี้
อ๋อ โอ้แอบเมาส์กันเองเหรอ
แอบเมาส์กันเองแล้วมีแอบแซวกันเองด้วยนะว่าอุ๊ยระวังโดนโค่นบัลลังก์นะจ๊ะ
อ๋อเหรอ อุ้ยตายแล้วอ๋อก็เลยบอกว่าบางคนบอกดีนะที่เกิดก่อน
ดีนะที่เกิดก่อนใช่มันก็เลยมีคำพูดนี้ขึ้นมา
ประกวดก่อน
รู้อย่างนี้เราก็เลยส่งนักข่าว ไปถามพวกพี่ๆเดอะสตาร์
ครับ
ถามเขาหน่อยนะคะว่ารู้สึกว้าวแค่ไหนที่ได้เห็นการแสดงหรือว่าความสามารถของน้องๆที่มาเข้าประกวด The Star Idol อะไปฟังคำตอบพี่ๆค่ะ
ผ่านการแข่งขันไปเพียงแค่ 3 สัปดาห์เท่านั้นนะคะ กับรายการ The Star Idol ต้องยอมรับเลยล่ะค่ะว่าน้องๆแต่ละคนที่ก้าวเข้ามาแข่งขันในรายการเนี้ยทำให้คนดูอย่างเราๆรวมไปถึงคณะกรรมการนั้น ต้องร้องว้าวว้าวว้าวและเซอร์ไพรส์ไปกับความสามารถของพวกเขาพูดก็พูดเถอะค่ะคุณจึงเหมาะสมกับคำว่า The Star Idol กันทุกคนจริงๆอ่ะ
ใกล้เคียงคำว่าไอดอลที่สุดเลย
รู้สึกว้าวอะดีดีมากเลย
เป็นคนแรกที่ร้องเพลงแล้วผมขนลุก
เฮ้ยร้องโคตรดีเลยว่ะ
และต้องบอกว่าความเก่งความสามารถเหล่านี้เนี่ยก็ทำเอารุ่นพี่เดอะสตาร์หลายต่อหลายคน เกิดอาการตะลึงอ้าปากค้างทุกครั้งที่ได้ดูน้องๆแข่งขันในแต่ละสัปดาห์ค่ะ
คือพอดูปุ๊บก็นึกถึงสมัยก่อนของตัวเอง ถ้าสมมติว่าถ้าเป็นลิศในวันนั้นนะ แล้วมาประกวด The Star Idol ในวันนี้นะลิศไม่ได้เข้ารอบอะไม่มีทางได้เข้ารอบคือน้องเขามาครบความสามารถด้านกีฬาก็มีอีก ซึ่งลิศว่ามันก็เก่งเนาะเด็กสมัยเนี้ยมาได้ขนาดนี้เป็นกำลังใจให้นะ
เราไม่คิดว่าน้องมันจะน้องขนาดนั้นนะหมายความว่าคำว่าน้องๆเนี่ยแต่ไม่คิดว่าจะน้องขนาดนั้นนะผมเนี่ย35น้องเนี่ย15มันน้องขนาดนั้นเลยเหรอไอเรานึกว่าคำว่าน้องเนี่ยคือ25โอ้ตายแล้วนี่มันขนาดนั้นเลยเหรอขนาดน้องเขาอายุ15เนี่ยเขายังเก่งขนาดนี้ถ้าผ่านเวลาไปอีก20ปีแล้วเขา35แล้วผมเขาจะเก่งขนาดไหนเออดีที่พวกนี้เกิดช้าไม่อย่างนั้นนะผมคงไปทำอะไรไม่รู้อยู่ที่เชียงใหม่
บอกได้แค่รักมากมายรักเธอ มากมาย
เวลาที่เราดูอะไรใช่ป่ะก็จะมีแบบต้องเปิด Facebook ดูว่าแบบว่ากระแสมันเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยโอ้โหแฟนคลับผมนี่แบบโอ้ยเชียร์คนนี้เชียร์คนนี้คนนี้มันน่านักนะอะไรเงี้ยมันเที่ยวคอปเปอร์ดูแล้วก็นึกถึงเพื่อนผมคนหนึ่งที่เขาอารมณ์ดีมีความน่ารักเวลาพูดคุยนะแต่ว่าพอเวลาร้องเพลงปุ๊บเนี่ยก็เป็นอีกคนหนึ่ง
อยู่ กับฉันได้ไหมให้แกเธอเป็นตายาย
ผมชอบอยู่คนหนึ่งมีเสน่ห์นะครับนั่นก็คือเตียวหุยหนึ่งเล่นกีตาร์เก่งร้องเพลงเพราะเลยการเลือกเพลงเสียงที่มีเอกลักษณ์หน้าตาที่มีเอกลักษณ์แล้วทุกอย่างมันโดยรวมแล้วมันออกมาปึ้งว่ามันมีเสน่ห์มันดึงดูดมันทำให้คนดูแล้วรู้สึกว่าคนนี้ว่ะศิลปินว่ะเหมือนไม่ได้มาแข่งขันน่ะเหมือนแบบมาดูเขาวันแมนโชว์อะ
อีกสักครั้งฉันอยากจะฟังเสียงของเธอ
น้องเฟิร์สอย่างเงี้ยก็คือว่าเลือกเพลงได้ดีครับ เด็กๆสมัยนี้คืออย่างที่บอกครับว่าเด็กสมัยนี้คือ whole package คือครบหมดก็เลยมองเห็นได้ว่าแต่ละคนปีนี้แบบน่าเชียร์หมดเลยครับ สนุกหมดเลย
นี่เป็นเพียงแค่ความรู้สึกบางส่วนเศษเสี้ยวเล็กๆเท่านั้นนะคะ เพราะที่เหลือเนี่ยเราอยากจะให้คุณผู้ชมช่องวัน 31 รวมไปถึงแฟนๆเดอะสตาร์เข้าไปสัมผัส ดูด้วยตาและฟังด้วยหูของตัวเอง ว่าพวกเขาเหล่านี้เหมาะสมกับคำว่า TheStarIdol มากแค่ไหน ติดตามได้ทุกวันอาทิตย์เวลา 6 โมงเย็นกับรายการ TheStarIdol ทางช่องวัน 31
นี
โอ้โห
่ ความรู้สึกของพี่ๆ ดีใจที่เกิดก่อน
ครับ
เพราะว่าน้องยุคนี้เก่งเหลือเกินค่ะ
ครับ แล้วน้องก็ไม่คิดว่าจะน้องขนาดนั้นด้วย
15
คุณผู้ชมฮะ ยังไม่หมดนะ ผ่านไป 3 สัปดาห์ สัปดาห์นี้ดูกันต่อว่าจะมีผู้เข้าประกวดท่านไหนเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
มีคนหนึ่งฮะทำให้กรรมการเนี่ยเริ่มทะเลาะกันแล้ว
อ๋อ
บอกว่าเฮ้ยผ่านดีไหมหรือไม่ให้ผ่านดี อย่างคนนี้ฮะ ถึงขั้นทำให้พี่ลีเดียเนี่ยเป็นไบโพล่าได้
เป็นไบโพล่าคือ
คือเดี๋ยวก็มีความสุข เดี๋ยวก็เสียน้ำตาขนาดนั้นเลย
อ๋อ
คือพี่ลีเดียน่าจะให้ผ่านแหละ แต่ปรากฏกรรมการท่านอื่นๆ เริ่มแบบจะดีเหรอ มันยังดูไม่มีความเป็นไอดอลในตัว
โดยเฉพาะพี่ยง
ใช่
คือลิเดียมีความสุขมากๆแต่พี่ยงนะคะบอกเลยว่าไม่ให้ผ่านแต่ลิเดียชอบมากแล้วบอกให้ผ่าน
ขนาดไม่ได้เรียนเต้นมันยังมีแบบว่าเป็น groove ที่ดีมัน เลื้อยดีมากเลยอ่ะ
เอา
เนี่ยแหละคุณผู้ชมกรรมการมีความเห็นต่างหนักมากแต่ทีเนี้ยแค่2 คนมันยังไม่พอไง
ตัวพี่เองค่อนข้างเห็นต่างกับพี่ลิเดีย ถ้าถามตัวพี่เองตอนนี้พี่ยัง มองไม่เห็น
ใช่
มันยังมีทั้ง นนทนนท์แล้วก็พี่หนุ่มกะลาอีก
The Star Idol ในตัวของน้อง
ครับ
2คนนี้แหละคุณผู้ชมต้องมาดูว่าเขาจะเห็นด้วยหรือว่าเห็นต่างหรือเห็นด้วยกับพี่ยง
วันนี้พี่ยังไม่ได้ผ่านนะครับ ยังไม่ให้ผ่านนะครับ
เออ
น้องไม่ได้ไปต่อนะครับ
หรือเห็นด้วยกับลิเดีย
นั่นสิ เพราะถ้าเกิดว่าไม่เห็นด้วยสองคนคือตกรอบเลยนะ
ค่ะ
อ่ะใครบอกว่ากรรมการไม่เคี่ยวผมบอกเลยคุณคิดผิดแน่ๆเพราะฉะนั้นวันอาทิตย์นี้มาลุ้นกันต่อไม่ใช่แค่น้องคนนี้นะยังมีอีกหลายคน
คือไม่รู้ว่าเขาเป็นได้หรือเปล่าอาจจะไม่ได้เหมาะแต่รู้สึกว่าแบบเราดูแล้วเรารู้สึกเรา entertain เรา happy มากที่เขาอยู่อาจจะแบบไม่ได้เหมาะกับ Star Idol หรือเปล่าไม่รู้หรือว่า
ใครจะผ่านเข้ารอบบ้างวันอาทิตย์นี้ 6 โมงเย็นนะค
ดีแล้วดีแล้ว
ใช่
ะ
ลิเดีย
The Star Idol นั่นเองค่ะ
ถ้าถามตัวพี่เองตอนนี้พี่